กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับป้อม พระบ้านราคาถูกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้นำพระมา แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่า หาสะสมกันนะครับนะนี่ก็มีให้ชมได้เช่าหากันประมาณนี้นะครับนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับนะนี่อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อของป้อมพระบ้านราคาถูกเลยนะครับ นี่ด้านบนจะเป็นสแกน QR code Line นะครับ สามารถสแกน Line และทักมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ ส่วนถ้าพี่ท่านใดนะครับที่ไม่ได้เล่น Line สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนะ หรือถ้าพี่ท่านใดนะครับ สแกน QR code ไม่ได้จริงๆ ก็สามารถ แอด ID Line นะครับ สามารถแอด ID Line ตามนี้เลยนะครับ POM 232910 นะครับนะนี่ นะครับ แล้วก็ขอฝากรบกวนพี่ๆทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์หรือกดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆ ของป้อมพระบ้านราคาถูกนะครับนะ นี่ นะครับ วันนี้จะเป็นรายการองค์ละ 100 บาทเหมือนเดิมนะครับ เป็นรายการองค์ละ 100 บาททุกรายการนะครับ นะแต่จะมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 50 บาทนะ พี่นะมีบวกค่าจัดส่งนะครับ เป็นแบบเหมาจ่ายนะครับ 50 บาทนะครับนะ กี่รายการก็ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ เพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับ นะครับนี่วันนี้จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระกันเลยนะครับ มารายการที่1นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับนี่ เป็นพระปิดตาจัมโบ้1นะครับ รายการนี้ 100 บาทนะครับ เป็นรายการที่1นะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ เป็นพระปิดตาจัมโบ้2นะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับ เป็นรายการที่2นะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับนี่ เป็นเหรียญนะครับนะนี่ นะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ในการเสด็จนะครับ พระราชดำเนินนะครับ ประพาสยุโรปนะครับนี่รายการนี้100 บาทนะครับ เป็นรายการที่3นะครับ ต่อไปรายการที่4นะครับนี่ เป็นเหรียญนะครับนะนี่ประพาสยุโรปนะครับ รายการนี้100 บาทนะครับ เป็นรายการที่4นะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับนะเป็น นี่ <coughs> เป็นพระสมเด็จนะครับนี่เป็นพระสมเด็จแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับนี่ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับนะเป็นฝั่งเพชรฝั่งพลอยอะไรประมาณนี้นะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ มา เป็น อันนี้จะเป็นพระเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญรุ่นพลาปากหลวงปู่ทวดนะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพระเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นผ่าปากนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่8นะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์อกคุดนะครับนี่มีคราบกุแบบนี้นะครับ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่9นะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับนี่ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับหูมี เป็นพระสมเด็จเก่าๆมีคราบกุเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่10นะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ มาเป็นพระเปิมนะครับนี่ องค์นี้นะครับเป็นพระเปิมลำพูนนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่11นะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระเปิมนะครับนะนี่เป็นพระเปิมสวยๆแบบนี้นะครับนี่ ด้านหลังนะครับ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่12นะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ องค์นี้นะครับนี่ เป็นพระสมเด็จนะครับนะนี่ ด้านหลังนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับนะเป็นรายการที่13นะครับนะ องค์นี้น่าจะเป็นพระสมเด็จสายวังนะครับนี่นะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับนี่ ก็เป็นพระสมเด็จสายวังนะครับนะ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่14นะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ นี่ อันนี้นะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเป็นเหรียญฉลุลงยานะครับ นี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับนี่ อันนี้เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับนะ นี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่16นะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะครับเป็นพระเนื้อดินขุนแผนนะครับกุบ้านกลางนะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับนี่ องค์นี้นะครับก็เป็นพระขุนแผนนะครับนี่ เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะครับเป็นพระเนื้อดินเก่านะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่18นะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับนี่ องค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับนะบางนมโคนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่19นะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับนี่ องค์นี้นะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับเป็นพิมพ์ไก่นะครับนี่ เป็นพิมพ์ไก่นะครับนะ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่20นะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ นี่องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับหลังกล้างปลานะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่21นะครับ ต่อไปรายการที่22นะครับนี่ องค์นี้นะครับก็เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นหลังก้างปลาสวยๆนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่22นะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับนี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนะ เนื้อหากระเหล่านะครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นหลังก้างปลาแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่23นะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับนี่ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่24นะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับหลวงพ่อแดง วัดเขาบนไดอิฐนะครับนะนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่25นะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ นี่ เป็นพระ นี่เป็นพระนางนะครับเป็นนางกีบบัวนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นพระเนื้อดินเก่านะครับนี่ นะครับเป็นนางกีบบัวนะครับ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่26นะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับนี่ องค์นี้นะครับก็เป็นพระนางกีบบัวนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่27นะครับ ต่อไปรายการที่28นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระลีลานะครับนะองค์นี้เป็นพระลีลาหลวงปู่บุญนะครับนะ นี่เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนะ น่าจะเป็นพระเนื้อดินจุ่มลักนะครับนี่เป็นพิมพ์ลีลา นะครับ นี่รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่28นะครับ ต่อไปรายการที่29นะครับ นี่องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์พระร่วงนะครับหนาเป็นพิมพ์พระร่วงนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่29นะครับ ต่อไปรายการที่30นะครับนี่ นะครับเป็นพระร่วงนะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับนะ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับพิมพ์พระร่วงนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่30นะครับ ต่อไปรายการที่31นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนะ วัดไร่แตงทองนะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่31นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่32นะครับ เป็นพระเหรียญอุปชาอีนะครับนะรายการนี้นะครับนี่100บาทนะครับเป็นรายการที่32นะครับ ต่อไปรายการที่33นะครับ อันนี้จะเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมฉลุลงยานะครับ นี่รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่33นะครับ ต่อไปรายการที่34นะครับ นี่องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จปิลันนะครับนะเป็นพระสมเด็จปิลันนะครับเป็นเนื้อผงขาวนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่34นะครับ ต่อไปรายการที่35นะครับ นี่ เป็นนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นพิมพ์ดอกพิกุลเจ้าสัวนะครับนะเป็นเจ้า พิกดอกพิกุลเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่35นะครับ ต่อไปรายการที่36นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับดูเนื้อเก่าๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่36นะครับ ต่อไปรายการที่37นะครับ นี่ครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์กล่องไม้ขีดนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่37นะครับ ต่อไปรายการที่38นะครับ นี่ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปราณนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ไก่โบราณนะครับนี่ เป็นพิมพ์ไก่โบราณนะครับนะหลวงพ่อปราณนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่38นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่39นะครับ อันนี้เป็นพระเหรียญนะครับ หลวงพ่อท่านสั่งรุ่นแรกนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่39นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่40นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบนไดอิฐนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่40นะครับ ต่อไปรายการที่41นะครับนี่ องค์นี้นะครับนี่ เป็นพระลือนะครับนะองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าพระลือนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นหลังลือสีนะครับนี่ นะครับเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ หลังลือสีแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่41นะครับ ต่อไปรายการที่42นะครับนี่ นะครับเป็นพระลือนะครับ ศิลปะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่42นะครับ ต่อไปรายการที่43นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผง จุ่มรักปิดทองนะครับนะ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่43นะครับ ต่อไปรายการที่44นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับหนาเป็นพระสมเด็จเก่ามีคราบกุแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่44นะครับ ต่อไปรายการที่45นะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับโอ้โหดูคราบกุเดิมๆแน่นๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่45นะครับ ต่อไปรายการที่46นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่46นะครับ ต่อไปรายการที่47นะครับ เป็นพระเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่46 47นะครับขอโทษนะครับเป็นรายการที่47นะครับ ต่อไปรายการที่48นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่48นะครับ ต่อไปรายการที่49นะครับ นี่เป็นพระขุนแผนนะครับนะเป็นพระขุนแผน กุบ้านกลางนะครับนี่โห รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่49นะครับ มา ต่อไปรายการที่50นะครับ นี่องค์นี้นะครับเป็นพระขุนแผนทรงพลเล็กนะครับนะ นี่ เป็นพระขุนแผนทรงพลเล็กนะครับกุบ้านกลางนะครับเป็นเนื้อดินเก่าแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่50นะครับ ต่อไปรายการที่51นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับนะเป็นพระปิดตาเนื้อผง หลวงปู่ยิ้มนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์นี่ ผงปล่องนะครับนี่หลวงปู่ยิ้มนะครับนะ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่51นะครับ ต่อไปรายการที่52นะครับ เป็นพระ <coughs> ราหูนะครับแกะมาจากกะลานะครับนะเป็นพระราหูอมจันทร์นะครับนี่ แกะมาจากกะลานะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่52นะครับ ต่อไปรายการที่53นะครับ เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่53นะครับ ต่อไปรายการที่54นะครับนี่ ไอ้นี้เขาเรียกว่าเป็นพระไอเม็ดมะเข็ดนะครับหนาเป็นนางเม็ดมะเข็ดนะครับหนา นี่ เป็นพระเก่าโบราณนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ เม็ดมะเข็ดนะครับนี่รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่54นะครับ ต่อไปรายการที่55นะครับ นี่อันนี้เป็นพระเหรียญนะครับเป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่55นะครับ ต่อไปรายการที่56นะครับ เป็น พระรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100บาทนะครับเป็นรายการที่56นะครับ ต่อไปรายการที่57นะครับ นี่องค์นี้นะครับเป็น พระเนื้อผงนะครับนะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ภูนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ภูวัดอินนะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่57นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่58นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับนี่ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่58นะครับ ต่อไปรายการที่59นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับหนานี่เป็นพระเหรียญ อุปชานะครับวัดบ้านทวนนะครับนะ นี่รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่59นะครับ ต่อไปรายการที่60นะครับนี่ อันนี้นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงปู่เผือกนะครับนะ เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงปู่เผือกนะครับนี่ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ รายการนี้100บาทนะครับเป็นรายการที่60นะครับ ต่อไปรายการที่61นะครับ เป็นพระสังกระจายนะครับหลวงพ่อดิษวัดป่าสะนะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่61นะครับ ต่อไปรายการที่62นะครับ เป็นพระเหรียญเสมานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับปี 2517 นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่62นะครับ ต่อไปรายการที่63นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นเหรียญล้อแม็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ เป็นเหรียญล้อแม็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่63นะครับ ต่อไปรายการที่64นะครับ นี่เป็นพระเหรียญนะครับหลวงปู่เอี่ยมฉลุลงยานะครับเป็นเหรียญลงยาฉลุแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่64นะครับ ต่อไปรายการที่65นะครับนี่ เป็นพระเก่านะครับเป็นพระ กุวัดพลับนะครับนี่เป็นพระกุวัดพลับนะนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับเป็นรายการที่65นะครับ ต่อไปรายการที่66นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นพระสมเด็จมีคราบกุนะครับนี่ มีคราบกุเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่66นะครับ ต่อไปรายการที่67นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับนี่ เป็นพระรูปหล่อลอยองค์นะครับหนาพระพุทธชินราชนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ รายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่67นะครับ ต่อไปรายการที่68นะครับ นี่เป็นพระเหรียญนะครับพระพุทธนะครับรูปนี่พระพุทธนะครับรูปวัดชโยนะครับนะ นี่2461นะครับรายการนี้100 บาทนะครับเป็นรายการที่68นะครับ ต่อไปรายการที่ 69 นะ นี่องค์นี้นะครับเป็นพระคงลำพูนนะครับ นี่องค์นี้สวยๆเลยนะครับ นี่ รายการนี้นะครับ100 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 69 นะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่โอ้โห เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้100 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 70 นะครับ นี่ นะครับ วันนี้ก็มีมา แบ่งปันให้ชมทั้งหมด 70 รายการนะ พี่ๆท่านใดชอบ นะครับนะหรือว่าอยากชมรูปเพิ่มเติมสนใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามา หรือโทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0992363998 นะครับ หรือถ้าอยากชมรูปเพิ่มเติมสามารถแอด ID Line มาได้เลยที่ POM232910 นะครับนะนี่ นะครับ วันนี้นะครับก็ขอฝากรบกวนพี่ๆ FC นะครับนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้อมพระบ้านด้วยนะครับนะ นี่ วันนี้นะครับอย่าลืมนะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนรีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนะ ส่วนวันนี้นะครับ ป้อมพระบ้านราคาถูกนะครับ ขออนุญาตลาพี่ๆ FC เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ